กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Kastor FYI สับปะรดเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับ รสชาติสดชื่นฉ่ำน้ำ สามารถทำได้ทั้งอาหารคาว ขนมหวานและเครื่องดื่ม ซึ่งแน่นอนว่าก็เต็มไปด้วยประโยชน์ดีๆต่อร่างกายครับ สับปะรดมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปอเมริกาใต้ตอนกลางนะครับ เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายมีความทนทานสูง ผลสับปะรดอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินเป็นจำนวนมาก มีผลประโยชน์และมีคุณค่าต่อร่างกายมากๆเลยครับ สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีรสชาติที่ดีนะครับ นอกจากจะรับประทานสดแล้ว ยังสามารถนำมาผสมผสานกับอาหารอื่นได้ เพื่อเพิ่มรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานได้อีกด้วยครับ สามารถทำเป็นแยม ไส้ของพาย หรือนำไปหมักให้เนื้อสัตว์นุ่มได้ครับ หลากหลายประโยชน์จริงๆเลยนะครับ ประโยชน์ข้อแรกของสับปะรดนะครับ วิตามินซีสูง สับปะรดมีปริมาณวิตามินซีสูงมากนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระ และสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวด้วยครับ ต่อมาข้อสองนะครับ ช่วยระบบย่อยอาหาร สับปะรดมีกลุ่มเอนไซม์ย่อยอาหารที่เรียกว่าบอมิเลนนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆ คอยทำลายแบคทีเรียที่ไม่มีประโยชน์ครับ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งกากใยมากจึงช่วยแก้ท้องผูกได้ครับ ก็เป็นผลไม้อีกชนิดนะครับที่ช่วยคุมน้ำหนักได้ครับ ข้อสามนะครับ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง เอนไซม์โบมิเลนในสับปะรดเนี่ย ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้นะครับ โดยจะไปยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งในผิวหนัง ท่อน้ำดี ระบบย่อยอาหารและลำไส้ใหญ่ นอกจากนั้นยังกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ผลิตโมเลกุล ที่ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ข้อสี่นะครับ ลดความเครียด สับปะรดมีสารช่วยกระตุ้นการเกิดเซโรโทนิน ซึ่งมีคุณสมบัติลดความเครียดได้ครับ ช่วยให้ฮอร์โมนและเส้นประสาทผ่อนคลาย นอนหลับสบายขึ้นครับ การดื่มน้ำสับปะรดในช่วงที่เรารู้สึกวิตกกังวล ก็จะช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ครับ และข้อห้านะครับ ลดริ้วรอยและชะลอวัย สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับ สับปะรดช่วยสังเคราะห์คอลลาเจนจึงช่วยในเรื่องการเกิดริ้วรอย ทำให้ชะลอวัย บำรุงร่างกายและผิวพรรณ บำรุงจากภายในสู่ภายนอก และยังช่วยลดการผลิตเมลานินครับ จึงมีส่วนช่วยทำให้ผิวกายขาวขึ้นได้นะครับ จริงๆแล้วสับปะรดก็ไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ห้าข้อนะครับ ยังมีประโยชน์อีกมาก ทั้งการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง บำรุงความจำ บำรุงสมอง และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วยครับ ข้อระวังในการกินสับปะรดครับ แม้ว่าสับปะรดมีคุณค่าทางอาหารสูง แต่เราก็ไม่ควรกินสับปะรดมากจนเกินไปนะครับ การกินสับปะรดที่เหมาะสมต่อวันก็คือประมาณวันละหกชิ้น บางคนก็กินเป็นลูกเลยครับ เพราะตอนนี้ราคาค่อนข้างถูก แต่จะทำให้เรามีน้ำตาลมากจนเกินไปนะครับ ได้รับน้ำตาลมากเกินหกช้อนชาต่อวัน ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ครับ สับปะรดก็เป็นผลไม้ที่ราคาไม่แพงเลยนะครับ หาทานได้ง่าย หากินได้ทุกฤดูกาล มาประกอบเมนูได้หลากหลายนะครับ เพื่อนๆก็ลองหามากินจะดีมากเลยครับ และก่อนจากกันเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Kastor FYI ด้วยครับผม